สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่โอโฮเซลถนนศรีนครินทร์เนาะ ไป เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีนะ แต่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในนะเขาบอกว่ามี อาหารขายทุกอย่างเหมือนแมคโครเลยนะ ดูซิว่าจะมีครบเหมือนแมคโครไหมไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลย ตอนนี้เขาเปิดกี่โมงเนี่ยน่าจะเปิดประมาณสิบโมงหรือเปล่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่โกโฮเซลอยู่ติดถนนศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการเนาะเพิ่งเปิดได้เกือบปีแล้วแหละเนาะเขาบอกว่าเหมือนแมคโครเลยมีอาหารทะเลสดๆทุกอย่างมีอาหารขายครบทุกอย่างเหมือนแมคโครเนาะเรามาสำรวจกันซิว่าวันนี้มีจริงไหม ไปไปดูซิว่าราคาถูกจริงหรือเปล่าไปไปกันเลยนี่ เขาจะแบ่งเป็นแผนกเนาะแผนกด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆ ส่วนผักและผลไม้ก็จะมาอยู่โซนตรงนี้ สิ่งที่เราจะตามหาวันนี้คือเราจะมาตามหา ปลากระป๋องสามแม่ครัวปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศแบบกระป๋องเล็กๆเนาะ ประมาณหกป๋องอะ ดูซิว่าที่นี่จะมีขายหรือเปล่านะ นี่ก็จะมีเป็นแพ็คๆนะยกแพ็คนะ ฝั่งนี้จะเป็นขายพวกผลไม้ต่างๆนะ เยอะมากเลย บริเวณที่เป็น พวกวัตถุดิบต่างๆเนาะสำหรับเครื่องดื่ม กาแฟอะไรชิ้นนี้นะ มีกาแฟขายด้วยนะ น่าจะถูกกว่าตามท้องตลาดเนาะ มอคค่า สองร้อยกรัม อืมสองร้อยสามสิบเก้าบาท จะมีหลายรสชาติเนาะ มอคค่าโกลคลาสสิกก็จะเป็นสี่สองสองนะสองร้อยกรัมนะ เนาะ อืม มอคค่าเอสเปรสโซ่ร้อยกรัมก็จะประมาณสองร้อยสามสิบเก้านะ เนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบ มอคค่าแบบคลาสสิก ก็สองแปดเก้านะ เยอะมากนี่สองร้อยกรัมเหมือนกันนะอยู่ข้างล่างเนาะ โอ้ นี่กี่ร้อยกรัมเนี่ย โอ้ ขวดใหญ่มากๆเลยร้อยห้าสิบเจ็ดบาทร้อยเก้าสิบกรัมนะนี่ มอคค่าซิลิก ร้อยเก้าสิบกรัมร้อยห้าสิบเจ็ดบาท โซนเครื่องดื่มต่างๆจำพวกเหล้าไวน์อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหเต็มเลย ส่วนมากจะเป็นแบบขายส่งเนาะ โซนนี้จะเป็นพวกโซนเครื่องดื่มต่างๆนะ มีเป็นแพ็คๆไว้สำหรับ เอาไปขายเนาะนี่เขาบอกว่าที่เนี่ยโอ้โหเหมือน ยกทะเลมาไว้เลยอ่ะโอ้โหดูดิ มีปลากระพงเลยนะ ปลากระพงสองน้ำสมุทรปราการโอ้โห ขายยังไงอะโลละ ปลากระพงขาว โอ้กิโลละเก้าสิบห้าบาท โอ้ มีกุ้งด้วยโอ้มีปลาโอ้ สดๆเลยกำลังว่ายเลยโอ้ เนี่ยสดๆกำลังว่ายเนี่ยโลละสองร้อยหกสิบเนาะ เขาบอกว่ากุ้งนางเป็น กุ้งนางเป็น กิโลละสองร้อยหกสิบบาท กุ้งก้าม กุ้งก้ามก็กิโลละสามร้อยแปดสิบเก้าบาทนะกุ้งก้าม เดี๋ยวนี้กุ้งก้ามเป็นไง โอ้เป็นไงกุ้งก้าม กิโลละสามร้อยแปดสิบเก้าบาทนะกุ้งก้ามโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณสักสองนิ้วอะ นี่จะเป็นกุ้งนางเป็นนะ กิโลละสองร้อยหกสิบบาท ก็จะประมาณสักสองนิ้วนะ นี่มาดูกั้งท่านผู้ชมโอ้ กั้งกิโลละ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะกิโลละสองพันเก้าร้อยบาทป้าติโต อ้าว ตัวนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะตัวนี้นอนละหรือว่ามันหลับวะเนี่ย อืม ปลา มาดูปูม้านะโลละหกร้อยเก้าสิบบาทปูม้า หลับหมดละไม่เดินเลย ล็อบสเตอร์มั่งโอ้ล็อบสเตอร์กิโลละสองพันเจ็ดร้อยบาทล็อบสเตอร์กุ้งล็อบสเตอร์นะโอ้ตัวใหญ่จริงเนี่ย อ่า ปูยักษ์อ่าติโทกิโลละสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ปูยักษ์โอ้ มาดูกุ้งมังกรน้ำจืดมั่งป้าติโทกิโลละสองพันห้าร้อยบาทนะ ป้าโท ใหญ่มากๆเลย โอ้ ใหญ่จริง คุ้มเหมือนกันนะราคาโลละสองพันห้าร้อยบาท กุ้งมังกรโอ้โห อุ้ยนี่ปลาเก๋าท่านผู้ชมเพิ่งจะเคยเห็นได้ยินแต่ชื่อเนาะปลาเก๋ากิโลละ ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท มีแค่สี่ตัวนะ น่าจะหายากเหมือนกันนะ ตอนนี้เป็นหอยนางรมนะ กิโล กิโลละร้อยสิบห้าบาทหอยนางรมเนาะ นี่เขาจะมีหลายราคานะ ตัวเล็กก็จะเจ็ดสิบสองบาท ห้าสิบเก้าบาทบ้างห้าสิบห้าบาทบ้างเนี่ยอันนี้ตัวนี้น่าจะใหญ่ๆก็คือร้อยสิบห้าบาทกิโลละร้อยสิบห้าบาทนะ โอ้หอยนางรม นี่ใครที่อยากกินปลาคังนะ กิโลละสองร้อยสิบห้าบาทนะปลาคังนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันจะคล้ายๆเหมือนปลาดุกนะ ฮะ เหมือนปลาดุกไหม มีหนวดเหมือนกันเนี่ยปลาคัง อันนี้เหมือนปลาดุกเลยตัวนี้ มีหนวดเหมือนกันเลย ปลาคังกิโลละสองร้อยสิบห้าบาทโอ้ไม่ต้องไปถึงจังหวัดเลยเนาะ ทิม ปลาทับทิมกิโลละเก้าสิบห้าบาทปลาสีสวยอ่ะเนี่ย ขาวเผือกขาวจั๊วปลาทับทิม กิโลละเก้าสิบห้าบาท สดๆนะจ๊ะใครที่ ต้องการซื้ออาหารทะเลสดๆมาได้นะที่ โกโฮเซลเนาะ ติดถนนศรีนครินทร์ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะมีอาหารทะเล มันยกมาตั้งไว้ที่นี่เลยโอ้โหเยอะแยะมากมายจากนั้นไม่พอเนาะก็จะมีแบบเป็นแพ็คๆก็มีนะเดี๋ยวนะ โอ้โห มีแมงกะพรุนก็มีนะมีหอยนางรมมีเนื้อหอย มีหอยลายด้วยโอ้โหมีหลายอย่างเนาะก็จะมีราคาให้เลือกนะนี่นะ หุย มีปลาใบปอด้วย กิโลละเจ็ดสิบเก้าบาท คล้ายๆปลาสลิดไหม ปลาตาเดียวไหนดูตาดิอุ้ย กิโลละสองร้อยสิบเก้าบาทดูตาหน่อยนะ ตาเดียวจริงเหรอ โอ้นี่ไงลูกตามัน ปลาจาระเม็ดกิโลละร้อยแปดสิบห้าบาทโอ้โห ปลาเก๋าจุด กิโลละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทใครที่กำลังต้องการหาซื้ออาหารทะเลนะก็สามารถมาได้ที่โกโฮเซลนะจ๊ะติดถนนศรีนครินทร์เลยจ้าเพิ่งเปิดใหม่ ได้ไม่กี่เดือนเอง รีบมากันนะจ๊ะ กุ้งโอ้โหเต็มเต็ม เขาก็ใส่โอ้ยกล่องไว้อย่างดีใส่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยเลยน็อกน้ำแข็งไว้โอ้โหเนาะ สดๆเลยนะ ปลาหมึกก็มีหมึกกล้วยใหญ่กิโลละสามร้อยห้าบาทโอ้ใหญ่จริง เห็นไหม มีหมึกกระดองด้วยกิโลละสองร้อยสิบเก้าบาท หมึกกล้วย เนี่ยเนาะกิโลละร้อยเก้าเก้านะ นี่จะเป็นหมึกกระดองกิโลละร้อยเก้าห้าโอ้โห ปลาอะไรเนี่ย โอ้ แอร์วิลเลียม แซลมอนโอ้กิโลละห้าร้อยสามสิบห้าบาทอ่าใหญ่จริง โอ้โหนี่นะใส่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยเลย สดๆเนาะใครที่ชอบแบบซื้ออาหารทะเลก็มาซื้อที่นี่ได้ใกล้บ้านเนาะไม่ต้องไปไกล ปลาเก๋า กิโลละหกสิบเก้าบาทก็จะมีปลาตาโตอะไรก็มีนะแต่ว่าจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยเนาะ เห็นนะ โอ้โห เยอะไปหมดเลยอ่ะท่านผู้ชมเลือกไม่ถูกเนาะใครเอาเป็นว่าใครที่ อยากซื้ออาหารทะเลที่แบบว่าในที่แบบสะอาดสะอาดเนี่ย สามารถมาซื้อได้เลยเนาะมีทุกอย่างเลยมีปลาทุกชนิดเลยอ่ะสดๆมากมายมีให้เลือกเนาะ หลายชนิดมากเลยนะใครที่ต้องการซื้อปลาไปหารับประทานก็สามารถมาซื้อได้นะเจ้าโหเยอะมากเลยเขาบอก เลือกไม่ถูกเลย มีเป็นตู้ๆก็มีนะ โอ้เยอะมาก เนื้อหมูก็มี คอหมูสำหรับย่างกิโลละสองร้อยสามสิบสามบาทเองโอ้โหเนี่ย หมูบดก็มีกิโลละร้อยเดียวโอ้โหถูกเหมือนกันนะ สันคอหมูสไลด์กิโลละร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้ สันนอกหมูสไลด์นี่ ร้อยยี่สิบสามบาทโอ้ไปทำหมูกระทะ นี่ สะโพกหมูสไลด์นี่นะพี่ก็ตักอยู่ กิโลละร้อยยี่สิบบาทว้าว นี่เนาะก็จะเป็นโซนอาหารทะเลสดๆเนาะพร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะ อุ้ยตรงนี้จะเป็นบริเวณเครื่องในหมูนะ แล้วก็จะมีราคาติดไปด้วย โอ้เป็นแพ็คๆแล้วก็มีนะ เยอะมากโอ้นี่ไงสันนอก กิโลละร้อยสิบแปดบาทเราไปซื้อที่ปากน้ำในตลาด บางคลองนะก็จะเป็นโลละร้อยยี่สิบนะเนี่ยนะ หัวไหล่ตัดชิ้นกิโลละร้อยสิบสามบาทนี่เนาะ สันคอกิโลละร้อยหกสิบเอ็ดบาทโอ้ สะโพกหมูตัด ชิ้นละร้อย กิโลละร้อยสิบสี่บาท สามชั้นหมูนะ กิโลละร้อยหกสิบห้าบาทโอ้ ดูราคา ซี่โครงหมูนะกิโลละร้อยสิบสองบาท ซี่โครงหมูที่หั่นเป็นชิ้นแล้วกิโลละร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ซี่โครงหมูอ่อนกิโลละร้อยสี่สิบเก้าบาทอุ้ยเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ไม่พอมีเนื้อวากิวด้วยโอ้โห แพ็คละโอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนื้อวากิวโห นะเนี่ยแพ็คเนาะ น่าจะเป็นพวก เนื้อต่างๆเนาะเนื้อวัวนะ เป็นแพ็คละร้อยสามห้านี่สอง ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทมั่งร้อยห้าสิบบาทมั่งอันนี้นี่สองร้อยห้าสิบนะ นั้นจะร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเนาะ เนี่ยร้อยสามสิบ อันนี้น่าจะไม่ใช่ร้อยสามสิบแล้วน่าจะเป็นสองร้อยสามสิบห้าถ้าเกิดเล็กๆหน่อยน่าจะแบบเนี้ย ร้อยสามสิบ โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ เนื้อวัวก็มีนะโอ้นำเข้าจาก เมืองนอกเลยอ่ะโอ้โอ้โหชิ้นใหญ่ๆก็มีท่านผู้ชมเนี่ย เนื้อวัวนะกิโลละสี่ร้อยยี่สิบบาทนี่นี่โอ้ โซนนี้จะเป็นโซนเนื้อวัวเนาะโซนนั้นจะเป็นเนื้อสัตว์ปีกเนาะ กว้างเหมือนกันนะเนี่ย โซนที่เราอยู่ก็คือจะเป็นโซนด้านหน้าเนาะก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับของกินของใช้ซะมากกว่านะ เดี๋ยวจะพามาสำรวจแต่ละโซนแต่ละโซนเนาะ มีของขายเยอะ เลือกไม่ถูกเลย ตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องใช้ในครัวเรือนนะ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารแห้งนะ ปลากระป๋องน่าจะอยู่โซนนี้แน่ๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูซิ มีขายป่ะ น้ำจิ้มอะไรก็มีนะน้ำปลาปรุงรสอะไรเงี้ย น้ำพริกน้ำส้มเงี้ย สำหรับทำพวกอาหารตามสั่งเนาะ โซน ซอสมะเขือเทศต่างๆ โอ้โหเขาบอกเลยนะว่าเขามีเป็น โอ้โหโกดังเลยอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหอะไรใหญ่ๆแบบนั้นโกโฮเซลโอ้โห ดิ โกดังเขาใหญ่มากเลย นี่เราเห็นแล้วโซนเป็นพวกอาหารกระป๋องต่างๆเนาะ นี่เห็นแล้วโซนอาหารกระป๋องของเราเนาะ เดี๋ยวไปดูดิว่ามีปลากระป๋องที่เราต้องการไหมโอ้โหนี่เห็นแล้วท่านผู้ชม นี่ไงโอ้ย ปลากระป๋องสามแม่ครัวของเราปลาซาดีนซอสมะเขือเทศโอ้โห นี่ไงท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่เราดูจะเป็นฉู่ฉี่ปลาซาดีนซอสมะเขือเทศสามแม่ครัวเนาะแต่สิ่งที่เราต้องการคือปลาสามแม่ครัว รุ่นเก่าเนาะเป็นปลาซาดีนซอสมะเขือเทศนะโอ้โห แพ็คละร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้โหเยอะมากๆเลย นี่เป็นปลากระป๋องตาสามแม่ครัวเนาะ ปลาสลิดซอสมะเขือเทศนะ แพ็คละร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โห อันนี้จะเป็นสามแม่ครัวแบบฝางัดนะแบบมันเราเปิดเองอะ ไม่ใช่ฝาดึงเนาะฝางัดก็คือก็จะแพงมาหน่อย ราคาแพ็คละร้อยเจ็ดสิบบาท นี่ ปลาสลิดเนี่ยซอสมะเขือเทศเนาะ แพ็คละร้อยเจ็ดสิบบาทนะเนี่ย มาม่าก็มีนะมาม่าหมูสับแพ็คละเจ็ดสิบสามบาท ได้หกกล่องเลยโอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ของ ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โหเดี๋ยวไปจ่ายกันนะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งทั้งหมดไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ